สรุปรวมข้อมูลทุกอย่างใน Ghost of Tsushima Director's Cut ควรซื้อมาเล่นหรือไม่ มาดูกันในคลิปนี้เลยครับ Ghost of Tsushima Director's Cut เป็นเกมที่อัปเกรดมาจากตัวเกมเวอร์ชัน PS4 ที่วางจำหน่ายในปี 2020 ที่นอกจากจะมีการปรับปรุงในส่วนของรายละเอียดต่างๆของตัวเกมแล้ว ยังมีการเพิ่มเติมเนื้อเรื่องเสริมอย่างเกาะอิคิ เข้าไปในเนื้อเรื่องหลัก รวมไปถึงการเพิ่ม mission ใหม่ๆ เข้าไปในโหมดออนไลน์ Legends เรียกได้ว่าคอนเทนต์ในเวอร์ชันนี้แน่นมากๆเลยนะครับ จากเนื้อเรื่องเดิมของเกม Ghost of Tsushima ที่บอกเล่าเรื่องราวของจินซาไค ซามูไรที่ปรับเปลี่ยนวิถีการต่อสู้ เพื่อเอาชนะทัพมองโกลที่ยิ่งใหญ่ จนตัวเขาต้องกลายมาเป็นนักรบปีศาจ โดยใน Ghost of Tsushima Director's Cut นี้ เราจะได้เห็นอดีตของจินซาไค และพ่อของเขาคาสึมาสะซาไค ทั้งเรื่องราวความสัมพันธ์ ช่วงเวลาที่มีให้กัน รวมไปถึงสาเหตุการตายของผู้เป็นพ่อที่ยังติดค้างในใจจินซาไคเสมอมา ซึ่งเนื้อเรื่องและเหตุการณ์ทั้งหมดของส่วนเสริมที่ว่ามานี้ได้เกิดขึ้นบนเกาะอิคิ เกาะอิคิเป็นเกาะที่มีพื้นที่ขนาดไม่ใหญ่มากนัก นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยทำมาหากินของชาวบ้านทั่วไปแล้ว ยังเป็นที่ซ่องสุมของเหล่าโจรป่าและโจรสลัดอีกด้วย แต่ถึงกระนั้นแล้ว พื้นที่นี้ก็ยังหนีไม่พ้นจากการลุกรานของทัพมองโกลเช่นกัน ซึ่งผู้นำทัพมองโกลนามว่าพญาอินทรีได้นำทัพมองโกลพร้อมด้วยเหล่าคนทรงที่มีคาถาปลุกใจเสริมพลังให้เหล่าทหารทำการออกยึดพื้นที่ต่างๆบนเกาะอิคิทำให้เป็นภัยร้ายอีกหนึ่งสิ่งที่จินซาไคต้องกำจัดให้จงได้ ผู้เล่นจะสามารถเดินทางมายังเกาะอิคิได้ โดยการดำเนินการเล่นเนื้อเรื่องตามปกติ ผ่านเนื้อเรื่ององค์ที่ 1 หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ คือหลังจากที่เราเล่นบุกปราสาทคาเนดะแล้วช่วยท่านลุงชิมุระออกมานั่นแหละฮะ หรือถ้าผู้เล่นเดิมที่เคยเล่นเนื้อเรื่องหลักจบไปแล้วนะครับ ก็สามารถเดินทางมายังเกาะอิคิภายหลังได้เช่นกัน เพราะเนื้อเรื่องบนเกาะอิคิจะแบ่งแยกกับเนื้อเรื่องหลักชัดเจน ไม่มีภารกิจที่เกี่ยวโยงกัน เพียงแต่บนเกาะอิคิจะมีไอเทมพิเศษที่ทำให้การเล่นของตัวละครเราสามารถพัฒนาได้มากขึ้นยิ่งไปอีก อย่างเช่นชุดเกราะของจินซาไค รวมไปถึงชุดเกราะม้า ใช่แล้วฮะ ฟังดูไม่ผิดนะครับ บนเกาะอิคิจะมีชุดเกราะม้าให้ใส่ด้วยนะครับ นอกจากจะมีความสวยงามแล้ว ยังจะทำให้ม้าของเรามี skin พิเศษที่เพิ่มขึ้นด้วย ส่วนจะเป็นแบบไหนนั้นก็ลองดูในตามภาพนี้เลยฮะ
風でかした。
ไม่เพียงแต่กระบวนท่าและไอเทมใหม่ๆ บนเกาะอิคินะครับยังมีมินิเกมมาให้ได้เล่นกันอีกด้วย เช่นการแข่งขันยิงธนู การเป่าขลุ่ยเรียกสัตว์ และการประลองดาบอีกด้วยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าการประลองดาบนี่แหละฮะเป็นมินิเกมที่มันที่สุดแล้ว ยิ่งมีเยอะกว่านี้ได้จะยิ่งดีมากเลย บนเกาะอิคิจะมีสภาพแวดล้อมหลายส่วนที่แตกต่างจากเกาะซึชิมะ มีเอกลักษณ์เฉพาะที่น่าสนใจ เช่นโซนป่าดงดิบที่มีความรกทึบของป่าไม้ ทุ่งดอกไม้ที่กว้างและสีสันสดใส รวมไปถึงริมทะเลที่มีคลื่นซัดสาด และด้วยธรรมชาติที่แตกต่างกับเกาะซึชิมะนะครับทำให้ตัวเกมบนเกาะอิคินี้จะมีภารกิจที่เราได้สู้ในแบบที่ให้ความรู้สึกต่างไปจากเกาะซึชิมะแบบปกติ อย่างเช่นบางภารกิจนะครับจะเป็นการขี่ม้าสู้ศึกบนทุ่งกว้างนะครับ หรือการค้นหาไอเทมบนเรืออับปางที่อยู่กลางทะเล ตรงนี้ครับพูดตามตรงครับว่าภารกิจเหล่านี้อาจจะไม่ได้มีบ่อยขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าในแต่ละภารกิจก็จะมีฉากสวยๆหลายฉากที่ให้เราได้เล่นกัน ทัพของพญาอินทรีบนเกาะอิคินะครับถือว่ามีความโหดเข้าขั้น เอาเป็นว่าโหดกว่าท้าทายกว่าศัตรูปกติบนเกาะซึชิมะแน่นอนฮะ นอกจากเจ้าพวกนี้นะครับจะสามารถท่องคาถาเรียกพลังความอึดมาได้แล้ว ที่จะทำให้เราโจมตีไม่เข้าได้อีกด้วยนะฮะ ยังมีการปรับเปลี่ยนอาวุธในการโจมตีเรา ยกตัวอย่างเช่นนะฮะอย่างพวกศัตรูถือดาบนะฮะถ้าเราพอสู้ได้รับมือได้สักพักฮะ มันจะมีการเปลี่ยนอาวุธเป็นการใช้หอกหรือใช้โล่นะครับมาสู้ หรืออย่างพวกยิงธนูนะครับที่ชอบตะโกนโดโซโดโซนะฮะมาคราวนี้ ถ้าเราวิ่งไปจู่โจมมัน มันจะเปลี่ยนจากยิงธนูครับเป็นหยิบดาบมาสู้กับเราในระยะประชิดได้ด้วย ไม่มีการวิ่งหนีต่อไป สำหรับในส่วนของพญาอินทรีบอสใหญ่แห่งเกาะอิคินะครับเรียกได้ว่ารวมความโหดทุกอย่างไว้ในตัวเดียวนะครับเปลี่ยนอาวุธได้โจมตีรวดเร็วกระบวนท่าซับซ้อน จนตอนเล่นผมยังสงสัยเลยครับว่านี่ไปไปมาๆนะนี่เก่งกว่าโคตุนขานบอสใหญ่ของเกมภาคหลักอีกนะครับเนี่ย ในส่วนของภารกิจลับนะครับในสำหรับสายเก็บ trophy ผมคงต้องบอกเลยว่าการเก็บถ้วยบนเกาะอิคินี่ครับนับว่าไม่ง่ายเลยนะฮะ ต้องไปเปิดหาข้อมูลในเน็ตช่วยเป็นอย่างแน่นอน ขออนุญาตยกตัวอย่างมาสักหนึ่งภารกิจนะครับเพื่อไม่เป็นการ spoil มากเกินไป อย่างการทำเงื่อนไขในส่วนของศาลเจ้าลับแห่งนี้ ที่ผู้เล่นนะครับจะต้องแต่งตัวให้ตรงกับคำใบ้ในศาลนั้น แล้วก็ออกท่าทางให้ตรงตามที่กำหนด ภารกิจจึงจะนับว่าผ่านนะครับ ซึ่งหากสำเร็จแล้วครับคุณจะได้รับชุดเกราะลับนะครับ แต่ก็พูดได้เลยครับขนาดว่าเกมที่มีแปลภาษาไทยแล้ว ยังนึกไม่ออกเลยว่าเราต้องทำให้ quest ผ่านนี่ยังไง ต้องตั้งท่าแบบไหนและใช้ไอเทมอะไร ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่มีตัวเกมเก่าเวอร์ชันเครื่อง PS4 อยู่ ก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่า แล้วเราจะมาเล่นในเวอร์ชัน Director Cut นี้ได้อย่างไร จะเล่นบน PS4 ได้ไหม หรือจะต้องอัปเกรดไปเล่นบน PS5 อย่างเดียว ผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะฮะ สำหรับผู้เล่นเดิมครับที่มีตัวเกมเวอร์ชัน PS4 อยู่แล้ว เกม Ghost of Tsushima Director Cut จะแบ่งการอัปเกรดเป็น 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ 1 นะครับ อัปเกรดเป็น Director Cut เวอร์ชัน PS4 ซึ่งคุณจะต้องซื้อเพิ่มมาในราคา 690 บาท กับ 2 นะครับ อัปเกรดเป็น Director Cut เวอร์ชัน PS5 ซึ่งจะต้องจ่ายเพิ่มในราคา 990 บาท และถ้าคุณอยากอัปเกรดเวอร์ชัน Director Cut เนี่ยจาก PS4 เวอร์ชัน PS4 เป็นเวอร์ชัน PS5 ก็สามารถทำได้ครับ โดยซื้อตัวอัปเกรดเพิ่มอีก 300 บาท ส่วนถ้าผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังไม่มีตัวเกม Ghost of Tsushima มาก่อนนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อตามเวอร์ชันของเครื่อง PlayStation ที่ตัวเองเล่นอยู่ได้เลยนะครับ ซึ่งราคาเกมก็ตามนี้ครับผม โดยทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ผ่านทางดิจิตอลดาวน์โหลดของทาง PS Store นะครับ ของทาง PlayStation ได้เลย โอเคฮะ คลิปนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าออกช้าไปหน่อยครับ เพราะมัวแต่ไล่เคลียร์ภารกิจให้จบให้ครบถ้วนนะครับ กลัวข้อมูลจะตกหล่น กว่าจะมาเขียนสคริปต์ตัดต่อครับ ก็นาน 1 เดือนเต็มเลยทีเดียว ต้องขอโทษทีนะฮะสำหรับเกมหน้า Death Stranding Director Cut นะครับ เราจะเร่งทำให้เร็วกว่านี้นะครับ อ่ะฮะ แล้วสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองครับ GJ คงต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราครอบครัวเล่นเกมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ